ครับผม ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ไม่รู้ไม่รู้ <chuckles>
<laughs>
อะไรวะ
ดีครับดีครับ ก็ ก็เหมือนคบกันมาก็ผ่านอะไรกันมา
อุ๊ยเดี๋ยวนะมันเป็นสัมคู่แรกหรือเปล่าหรือไม่
ฮะ
จริงเหรอ
ไม่ค่อยได้สัมเลยนะ
ไม่เคยสัมคู่กันเลยเหรอ
ไม่ค่อยนะไม่ค่อยนะเพราะไม่ค่อยเจองานด้วยกัน
เคย
เคยแล้ว
นานมากแล้วคือแบบว่าไม่ค่อย
ยังเหรอ
หรือว่าตอนนั้นยังไม่เป็นแฟนกันเลยเลย
เราอย่าเสียมเราอ่ะเราเราอ่ะ
สงสัยเราแค่สงสัยเราตรงไหนอ่ะ
เคยเคยแต่นานแล้วมั้งครับ
อย่างปีนี้กี่กี่ปีแล้วฮะ
ปีนี้เอ่อผมอายุสามสิบครับเขา
จะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
<laughs>
คบกันโว้ยเขาว่ากี่ปีแล้วลูก
สามป
จะสี่สามปีครึ่งจะสี่อะไร
ีครึ่งจะจะสี่ปีครับ
ทำไมตอบไม่ค่อยตรงกันเลยอ่ะ
ก็สามปีครึ่งคุณเดี๋ยวคุณจะเสียมตลอดเวลา
ไม่ดูวิวก็คิดไปวิวก็คิดอยู่
ไม่ต้องทำเป็นคิดด้วยเพราะว่าเขาจะคิดไม่ค่อยออกเราต้องทำเป็นอ๋อยังไม่ว่ามันต้องพลิกแล้วไม่ใช่จำไม่ได้อะไรอย่างงี้มันก็อ๋อเอ๊
เออจากวันนั้นที่สับคู่กันจนวันนี้มันยังมีความเขินอยู่ไหมหรือว่ามันปล่อยโฟ
ไม่เขินนะไม่เขินไม่เขินหรอก
เอออ่ะวิวเขินไหมคะ
ไม่แล้วค่ะ <chuckles> ปกติปกติแล้วมันนานแล้วอะเนาะหมายถึงว่าก็
สามปีแล้วมีวิธีเติมความรักกันยังไงบ้าง เที่ยวด้วยกันหรืออะไรอย่างเงี้ยออกทริปอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีเวลาว่างก็แบบไปเที่ยวหรือว่าแต่ปกติก็ถ้าว่างก็เจอกินข้าวปกติอยู่แล้วค่ะ
ยังต้องปรับต้องอะไรกันอยู่ไหมคะสามปีกว่าแล้วจะสี่ปีแล้ว
ปรับ <chuckles>
ปรับอยู่เหรอ
ปรับเรื่อยๆมันก็มีเรื่องใหม่ๆเรื่อยๆเนาะแค่นั้นน่ะทำไมเขานิ่งอย่างเงี้ยเขาเหมือนแบบว่าหนูจะ
ก็เขายื่นไมค์ไปทาง
อ้าวเหรอ
คุณเหมือนคุณไม่อยากถามผมอะ
อ่ะแล้วคุณคุณเจษคุณเจษปรับปรุงเรื่องแบบการจำเรื่องวันสำคัญวันอะไรอย่างเงี้ยได้ได้หรือยังตอนนี้
ครับผม พยายามจำเยอะขึ้นฮะเยอะขึ้นครับผม
อ่า คือจำแม่นเลย
ไม่แม่น <laughs> ไม่แม่น
ไม่แม่น พยปรับทั้งคู่อันนี้เขาก็พยายามจำเยอะขึ้นอันนี้ก็พยายามไม่คิดอะไร
อ่าใช่ใช่ใช่
ก็แบบเป็นเป็นนิสัยของเขาอะไรอย่างเงี้ย
อะไรถ้าเขาจำไม่ได้เรามี feedback ยังไงถ้าเขาจำไม่ได้เรามี
อะไรนะคะ
feedback ยังไง
ก็พูดย้ำย้ำย้ำเข้าไปเรื่อยๆเหมือนคนมันได้ยินบ่อยๆเดี๋ยวก็จำได้เองแต่ว่าพอเออพอพูดไปบางทีเขาก็จำไม่ได้อยู่ดีก็ไม่เลิกพูดก็แค่แบบเออก็วันนี้นะอะไรอย่างงี้ไปเลยจบอะไรอย่างเงี้ย
แม่ก็มีงอนไหม
ก็มีแบบว่า เอ้ยทำไมมันก็จุกจิกผู้หญิงธรรมธรรมดาทั่วไปเลย มันก็แบบ เอ้ย งอนทำไมจำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย แต่ไปๆมาๆคือเรื่องของเขาเขาก็ยังไม่ได้ว่าเป็นคนจำ detail อะไรเรื่องต่างๆ เรื่องอื่นได้ เขาก็เป็นคนแบบง่ายๆสบายๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยก็
เออซึ่งเจษ
จริงๆก็คือแกล้ง
เป็นอย่างนั้นนะ
ครับครับ
แกล้งใช่ไหมจริงๆเราจำได้
ไม่จริงลืมฮะ
อ่า
อ่ะ
ทุกวันทุกวันนี้ก็คือเราเรารับมือยังไงเวลาตอนที่แบบเขางอนเราเรื่องเราจำนั่นไม่ได้จำนี่ไม่ได้อะไรเงี้ย
ไม่คือเมื่อก่อนจะงอนแล้วเราก็เหมือนมันก็เป็นเรื่องเรื่องเรื่องหนึ่งที่เหมือนแบบในตอนนั้นแบบไม่เข้าใจกันอะไรเงี้ยครับแต่ว่าพอผ่านมาเขาก็เข้าใจว่าเราก็เป็นคนอย่างนี้เพราะว่าบางทีแบบเอ่อทำงานยังลืมวันเลยอะไรเงี้ยฮะก็ก็เลยแบบว่าเหมือนเขาก็จะพอเข้าใจหลังๆว่าแบบ
หลังๆก็ลืมด้วยไปเลย
บางทีจะลืม เออบางทีก็ลืม
ก็ลืมก็เบลอเหมือนกัน
ความในใจมากเลยอ่ะความในใจมากเลย
กลืนกลืนก็กลืน
เออ
เราก็เลยลืมเหมือนกัน ไม่มันก็แค่ว่าเออไม่ต้องซีเรียสมาก ก็มันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรอย่างนั้นก็พยายามคิดแบบชิลๆไปอะไรอย่างเงี้ย
แล้วตอนหลังก็จะเป็นเขาเตือนว่าแบบเอ้ยนี่วันนี้นะอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
เป็นแค่แบบเอออย่างนั้น อืม
วางวางวางแผนไว้ยังไงบ้างไหมคะมีความมองแบบ
ใครครับเนี่ย ใครมาครับเนี่ย
แต่อนาอนาคตยังไงบ้างคะ
วางแผนไว้ยังไงบ้างเหรอครับก็
ก็เรื่อยๆ
จริงๆก็เรื่อยๆแหละแต่ว่าก็ก็คุยกันบ้างครับคุยกันบ้างว่าแบบ เอออยาก อยากมองอนาคตไว้แบบไหนแต่ว่าไม่ได้วางไว้ว่าเมื่อไหร่อะไรยังไง
บอกว่าเราสามสิบแล้วมีแบบคิดไว้ไหมว่าอายุเท่าไหร่ถึง
เออมีวางแบบเกณฑ์แบบอายุ
ไม่อยากให้นานมากครับไม่อยากให้นานมากคงสองสามปีอะไรเงี้ยครับไม่ไม่นานมาก
พี่ทำไมใส่หน้าคะ เหมือนเหมือนเราเราพร้อมไหมคะ
เราเคยบอกเขาแล้ว
เปล่าค่ะ ใช่เราก็บอกว่าเราก็แก่เหมือนกัน อันนี้แก่กว่าเขาอีกตั้งสามปีอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าถามว่าไปมันก็แบบมันเดี๋ยวนี้รู้สึกว่าไม่มีอะไรที่มันแก่มันรู้สึกว่ามันต้องพร้อมมากกว่า ไปเร่งรีบแล้วมันเหมือนทุกๆอย่างแล้วมันไม่พร้อมอ่ะมันดูเป็นปัญหามากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
แต่พวกเราก็คือยังเรื่อยๆยังไม่ได้ไปไปถึงขั้น moment แบบ
อันนี้คือถามเรื่องอะไรแต่งงานเหรอ
แต่งงาน
อ๋อเหรออู้ทำไมหลุดนะ
เหมือนเมื่อกี้เราหันไปทางอื่นแล้วเราไม่ได้ฟังที่เขาถาม
ไม่ได้ยิน ถอดแมสออกสิเวลาถามใส่แมสสองชั้นใครจะได้ยินวะ เออ
อ่ะ
อะไรนะ
อย่างเจดเราเจดด้วยความแบบเรา
เพราะเมื่อกี้วิวตอบไปแล้วเจตอบเออ
เป็นผู้ชายอย่างเงี้ย เออเราเรามีแบบวางแผนไหมว่าแบบเมื่อไหร่อะไรยังไงดี
ครับ มีครับเราก็ต้องดูแบบระยะเวลาด้วยด้วยความ เราโตเท่านี้เขาโตเท่านี้อะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องดูว่ามันไม่ควรจะนานเกินไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
เหมือนได้มาดูสามสดปกติดูจากคลิปค่ะตื่นเต้น
เอานี่คือสามหูคนเดียวเหรอ
ไม่ใช่ถามไงเพราะว่าเขาดูแต่ติดตามเวลาถามเรื่องแต่งงานเขาดูจากคลิปอันนี้เขาอยากฟังกับหู
อ๋อก็
อ่ะพูดใกล้ๆพูดใกล้ๆหูเขาหน่อยเขาไม่ได้ยิน
ก็ อะไรครับเนี่ย ก็ไม่อยากไม่อยากให้รู้สึกว่ามันนานเกินไปไม่อยากดึงเวลาไปเรื่อยๆเพราะว่าจริงๆแล้วเราก็ คือจริงๆมันทุกเรื่องครับทั้งเรื่องงานทั้งเรื่องเก็บเงินทั้งเรื่องแบบ ต่างๆนานาเราก็พยายามให้แบบให้ให้ให้มันไม่นานจนเกินไปให้มันไม่อายุมากกันจนเกินไปเพราะว่าจริงๆเราก็ก็โตขึ้นเรื่อยๆทุกวันนะครับ
แต่อย่างนี้นานแล้วนะสามปีครึ่งนานแล้วนะ
ไม่นานบางคู่เขายังแบบสิบกว่าปีเลยเนาะ
ใช่
ไม่เหมือนวิวอยากพูดอะไรอ่ะ
เราผมว่าจะ
วิวจะพูดอะไรไหม
เหมือนวิวอยากพูดอะไรอืมดูดิ
ไม่หนูแค่บอกว่าบางทีรีบก็ไม่ควรรีบแล้วเราไปลำบากในวันข้างหน้ามันก็ให้พร้อมก่อนอะไรอย่างงี
ช้าแต่ชัวร์ช้าแต่ชัวร์ดีกว่า
้ใช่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 
อ่ะถามใจวิวรู้สึกไงว่าเวลาเจดลงรูปแล้วมีคนมารีวิวเพราะว่าแต่ละรูปก็ค่อนข้างที่จะเป๊ะเรามีห่วงมีนี่มั้ย
ก็มีก็แซวบ้างค่ะแต่แบบว่าเข้าใจว่าเป็นงานแหละแต่ว่าจะเป็นแซวเราก็เหมือนเป็นแฟนคลับคนนึงเห็นรูปก็แบบว่าอุ้ยไม่ต้องเล่นหุ่นดีมากแล้วจะได้ไม่ต้องโชว์เยอะอะไรอย่างงี้แกล้งแกล้งไป
อันนี้แซวหรือว่า
เออห่วงห่วงไม่ได้อะไรค่ะ <laughs> ปล่อยให้ให้คนอื่นเขาดูบ้างคืนกำไรให้กับแฟนๆสักหน่อยอะไรอย่างงี้ตามวัยพี่ตอบตามวัยตอนนี้แก่เริ่มเข้าใจว่าแบบเออทำงานทำงานไปเถอะอะไรอย่างเงี้ย
แล้วจริงๆวิวเคยบอกรายการเจดยัง
ค่ะ
เนี่ยเดี๋ยวคนต่อไปว่าจะถ้าไม่ถ่ายถ้าวิวไม่ไป
อืม
ใช่
เออ
คำถามมันก็ต้องเรียวนะเพราะว่าทุกคนที่ไปออกของเราก็คือเปิดใจหมดเลยนะ
เร็ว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 ครับ
เรากล้า เออ กล้าหรือเปล่า กลัวนะ
ล่าสุดที่คิดไว้ว่าจะพาไปเอ่อกระโดดกระโดดร่ม
เออ
ใช่
คือเขาเลือกอะไรที่หนูไม่ต้องพูดเลยอะ เขากะว่าจะไม่ถามไม่ให้สัมอะไรทั้งนั้น
เออ ให้แบบลงลงมาแล้วแบบพูดไม่ออก
<laughs>
ให้ช็อกเลยเข้าโรงพยาบาลไปก่อน
ให้ช็อก คือคลิปนั้นจะไม่พูดอะไรเลยอย่างเงี้ย
เออ
เขาชอบแกล้งอย่างเงี้ยค่ะ
จะมีไหมจะมีจะมีโอกาสเป็นทริปด้วยกันคู่แบบเรื่องส่วนตัวชีวิตที่ผ่านมาความรักอะไรอย่างงี้ไหมคะ
เออ
รีวิวรีวิว
มีแหละครับ จริงๆมันพูดได้มันพูดได้แหละครับใช่ก็ก็ถ้าถ่าย
เออ
YouTube ก็คงก็ก็คงได้พูดบ้างใช่ครับแต่ว่าจริงๆจริงๆพี่ถามก็ก็เยอะเยอะ
เราพูดทันเขาเนอะ
<chuckles>
แล้วเหมือนกันนะ
เอาวันนี้ไม่ออกได้เลย
เออ วันนี้ไปใส่ยูทูบเลย
เออใช่หนึ่งอี
เออค่ะ
พี
อ่าโอเค
ครับผม
ขอบคุณค่ะ